ใครจะย้ายไปไหน ใครจะไปซบกับใคร ใครจะเป็นงูเห่า ใครจะเป็นหมาเห่า ก็ตามสบายค่ะ เอาที่สบายใจ หรือใครจะไปโพสต์ว่ากูไม่กลัวมึงแล้วมึงไม่แล้วใครกลัวมึงอะไรนู่นนี่นั่นก็ไม่เกี่ยวกับดิฉันอีกเช่นเดียวกันก็ไม่ยุ่ง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่า มันมีกระแสข่าวที่ฉันบอกว่าคนไทยเป็นอะไรคะที่สนใจจะดูข่าวหรือเรื่องไร้สาระอย่างนี้มากกว่าความเป็นไปของบ้านเมือง นะคะใครจะทะเลาะกับใครใครจะนู่นนี่นั่นอะไรแล้วแต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับชาติบ้านเมืองไม่พูดค่ะเสียเวลาค่ะ นะคะสวัสดีทุกๆคนเช่นกันค่ะจากซานฟรานซิสโกนะคะทักทายด้วยอย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะคะเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยนะที่ไปอยู่ต่างประเทศก็คิดถึงบ้านเมืองกันทุกคน นะคะคนที่ เป็นคนต่างชาติ มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยหลายคนติดใจ ในขณะที่คนไทยก็ด้อยค่าประเทศตัวเองนอกจากจะด้อยค่าประเทศตัวเองแล้วเนี่ยนะคะก็ยังทำตัวเป็นเสมือนหนึ่งเป็นปากเป็นเสียงให้กับคนชาติอื่น เป็นสสที่รับประทานเงินเดือนนะคะจากภาษีประชาชนคนไทยแต่ว่าคุณก็ไปปกป้องคุณก็ไปออกโรงคุณก็ ไปเรียกร้องสิทธิให้กับคนอื่น นะซึ่งดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงมันอะไรกันนักกันหนา นะคะลำบากนักมึงก็ย้ายสัญชาติไปเลยไป นะ แล้วก็ไปสมัครเป็นสสให้ประเทศเขาเลยไปหมดเรื่องหมดราวเสียดายภาษีกูค่ะ นะคะ อ่ะทีนี้ เรามาดูเรื่องของเรื่องแรกเลยนะคะที่ฉันบอกว่าเลือกตั้งเทศบาลนะฮะเลือกตั้งนายกเทศบาลเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราก็คงจะได้เห็นแล้วนะคะว่ามันพิสูจน์แล้วค่ะ จากการเลือกตั้งอบจ.นะคะก่อนหน้านั้นจะมีการเลือกตั้งอบจ.หลายจังหวัดนะซึ่งท่านนายกท่าน ดร.ทักษิณเนี่ยนะคะก็ไปช่วยหาเสียงไปปราศัยไปหาคนที่เขารักอยู่แล้วดิฉันเคยพูดนะคะตอนที่ ท่านยังไม่กลับบ้านเนี่ยก็บอกว่าไอ้พวกที่ด้อยค่าเนี่ยนะคะ มันยังไม่รู้จักทักษิณดีพอและมันยังไม่รู้จักคนที่รักทักษิณดีพอนะว่าเขามั่นคงในความรักและความศรัทธาของท่านขนาดไหน ดิฉันบอกว่าต่อจะให้ใส่ร้ายใส่ ป้ายสีเขายังไง แต่วันที่เขากลับมานะคะแล้วเขาเดินสายไปพบปะพี่น้องประชาชนที่เคยเป็นคนที่เลือกเข้ามาเนี่ยนะคะมึงก็ตายแล้วค่ะ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้ววันนี้สังเกตไหมคะว่าวิธีการที่จะทำลายรัฐบาลก็คือตีไปที่ทักษิณอย่างเดียวเลย นะคะกระทบชิ่งกันขนาดนั้น ดังนั้นเลือกตั้งที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่าทักษิณไม่ได้สิ้นมนต์ขลังค่ะมึงต่างหากล่ะคะที่ไม่มีมนต์ขลังเหลืออยู่แล้ว นะคะ มึงต่างหากที่ไม่ได้มีมนต์ขลังเหลืออยู่แล้วแล้วอยากจะบอกว่าอย่าเอาความคิดแล้วก็อย่าเอาอะไรต่ออะไรของพวกมึงเนี่ยนะคะมาพูดเพราะคนที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาจะเลือกคนที่เขารู้สึกว่าใจถึงพึ่งได้ เขาจะบวชจะแต่งลูกใครจะตายใครจะเกิดนะคะเขาจะเห็นหน้านักการเมืองคนนั้นอยู่เสมอคนนั้นได้เปรียบ นะคะมันไม่เหมือนการเลือกตั้งสสเพราะอันนั้นเนี่ยนะคะมันดูพรรคเป็นหลัก ดูกระแสดูนู่นดูนี่แม้กระทั่งโซเชียลก็มีส่วน แต่ว่าท้องถิ่นหรือต่างจังหวัดเนี่ยนะคะเขาดูกันตรงนี้จริงๆไม่อย่างนั้นข่าวลูกนักการเมืองนะคะในที่สุดเนี่ยเขาก็ชนะเห็นไหมคะ แล้วเขาชนะแล้วดิฉันไม่เข้าใจว่าวันนี้คนไทยเป็นอะไรที่ไปแซะไปอะไรนู่นนี่นั่นไปหาว่าเขาเนี่ย ไปหาว่าคนที่นั่นเนี่ยชอบกินหญ้าอะไรนะมึงจะเสือกอะไรคะ เขาจะอยากแดกหญ้าก็เรื่องของเขาค่ะเขาไปแดกหญ้าที่คอกมึงเหรอคะ มึงเคารพสิทธิส่วนตัวเขาสิอย่างนั้นจะเรียกว่าประชาธิปไตยทำไมมึงไม่เคารพใครที่ไม่เอากับมึงหรือใครที่ไม่เห็นด้วยกันกับมึงเนี่ย มันกลายเป็นว่าคนพวกนั้นเนี่ยเขาจะต้องไปแดกหญ้า แล้วไม่ได้ไปดูต้นสายปลายเหตุตัดเอามาจากตอนท้ายๆแล้วก็มาแซะมาแขวะกัน ดิฉันจะบอกว่าเขาจะแดกข้าวหรือแดกหญ้าก็ไม่ได้ไปแดกหญ้าหรือไปแดกข้าวมึงค่ะมึงจะเสือกอะไร แล้วทำไมคนที่เขาไปเลือกคนที่มึงไม่ชอบถึงจะต้องเป็นคนที่ ไปด้อยค่าเขาขนาดนั้น นี่แสดงว่าพวกมึงไม่เคยเคารพเสียงประชาชนเลยดิฉันไม่ได้ว่าเห็นด้วยนะกับวิธีการหรืออะไรต่างๆแต่เมื่อการเลือกตั้งสิ้นสุดลงนะคะมันต้องจบค่ะ พวกมึงเล่นการเมืองกันแบบนี้ไงคะพรรคเพื่อไทยถึงไม่ส่งมึงลงอะ กี่สนามไปแล้วคะ เพราะความที่คิดว่าทักษิณไม่มีทางจะได้กลับบ้านดีไม่ดีตายอยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยกูจะเกาะทักษิณไปกูก็ไม่ได้เกิดความคิดแบบนี้นะฮะหลายๆคนที่มันแปรพักออกไปในที่สุดทักษิณได้กลับไปไม่เป็นค่ะหาแดกไม่ได้จบไหม นะคะ ดิฉันจะพูดเลยค่ะว่าเลือกตั้งเทศบาลที่ผ่านมาเลือกตั้งนายกเทศบาลที่ผ่านมานะคะเลือกตั้งนายกเทศมนตรีที่ผ่านมา มันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าพรรคการเมืองที่ดีแต่ปากกากแต่เรื่องฝีมือนั้นเนี่ย ประชาชนไม่เอาค่ะเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่มาบอกว่าประชาชนที่นั่นที่นี่ที่ไม่เลือกมันไปกินหญ้าดิฉันบอกว่า เขาไม่ได้ไม่กินเขาจะกินหญ้าหรือไม่กินหญ้ามันเรื่องของเขาแต่เขาฉลาดพอที่จะรู้ว่ากระแส นะฮะไม่ทำให้เขาสามารถที่จะ ได้ตัวแทนที่ดีๆไปได้คนที่ดูแลเขาต่างหากล่ะคะ พรรคการเมืองที่ดีแต่ปากกากแต่ในเรื่องฝีมือเนี่ยนะคะอุตส่าห์ไปหาเสียงเอาอาจสามารถโมเดลนะคะมาเป็นโมเดลหาเสียงบอกว่าถ้าเลือกที่นั่นที่นี่แล้วจะมีน้ำประปาดื่มได้ดิฉันบอกว่าชาวบ้านเขาไม่สนใจหรอกค่ะคนต่างจังหวัดเนี่ยนะเขารอน้ำฝนกินเขาไม่ต้องรอน้ำประปาของมึงแดกได้หรอกค่ะ นะคะฝนตกลงมาเขาก็รองใส่โอ่งใส่อะไรของเขาเอาไว้แล้วเขาก็มากิน สมมุติว่าถ้ามีน้ำประปาที่มันดื่มไม่ได้เขาก็ต้มค่ะต่อให้ของมึงดื่มได้ดิฉันก็เชื่อว่าไม่มีใครดื่มแล้วค่ะเขาก็ต้องเอาไปต้มต้องเอาไปฆ่าเชื้ออยู่ดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเก่งแต่ปากกากแต่ฝีมือนะคะที่หนึ่งทุกโพที่โหลทุกที่เนี่ย วันนี้เป็นยังไงคะ พอคนในพรรคมึงเนี่ยนะคะมีการประกาศที่จะ ยุติบทบาทหรือพูดง่ายๆว่าเขาเนี่ยอยากจะให้มึงขับออกเนี่ยมึงก็ไม่ขับออกค่ะ มึงบอกว่าจะดองงูเห่าเอาไว้ ดองไปเลยค่ะ เรื่องของพรรคมึงค่ะ ไม่เกี่ยวกับพรรคกูค่ะ มึงดองเลยค่ะ แล้วดิฉันอยากจะบอกว่าทำแบบเนี้ยแล้วมึงเนี่ยเป็นการเมืองใหม่กันตรงไหน มึงเป็นคนรุ่นใหม่กันภาษาอะไร ด้อมมึงแต่ละคนเนี่ยที่ไปเย้ยวเย้ยวกันอยู่ที่หน้าทำเนียบเนี่ยนะคะที่ไปเย้ยวเย้ยวกันอยู่ที่สภาเนี่ย เป็นไงคะ มันเป็นคนรุ่นใหม่ภาษาหาอะไรคะหัวงอกไปยันราก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาไม่เลือกมึงเขาไม่ได้โง่ค่ะ แล้วเขาไม่ได้ แล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่อยาก มีการเปลี่ยนแปลง เพราะเขาอยากเปลี่ยนแปลงนี่แหละเขาถึงไม่เลือกมึง เพราะพิสูจน์แล้วว่ามึงก็ยังคงเล่นการเมืองแบบเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นด่าคนอื่นตระบัดสัตว์แต่มึงแทงเข้าหลังข้างหลังเขาไม่ยั้ง นะคะ คนที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยเขามองแล้วว่าใครจะช่วยเหลือเขาได้ ใครที่เขาเห็นหน้าอยู่เสมอเวลาที่เขาลำบากเวลาที่เดือดร้อนฝนตกน้ำท่วมนะคะดินถล่ม เวลาที่เขาเดือดร้อนเนี่ยใครที่มาให้เขาเห็นใครที่ช่วยเหลือเขานั่นแหละคือคนที่เขาตั้งใจจะเลือก ส่วนพวกมึงเนี่ยจะเลิศหรูจะแบบโปรไฟล์ดีขนาดไหนจบนอกจบเหี้ยอะไรเขาไม่สนใจละค่ะเพราะพอถึงเวลาแล้วเนี่ยเลือกตั้งที่ผ่านมาปี66สสสมาชิกพรรคของมึงอ่ะ ไม่เคยมีประชาชนคนไหนเห็นหัวเลยค่ะบางคนจำหน้าไม่ได้เลย เขตบ้านของดิฉันเนี่ยนะฮะดิฉันรู้ด้วยนะคะว่าใครที่ได้เป็นสสในเขตของเราปรากฏว่าไม่เคยเห็นหน้าแม่งเลยค่ะ นะฮะพอเลือกตั้งเสร็จแล้วหายหัวนะคะ ไปดกหน้าดกหลังไปซึมเศร้าร้องไห้อยู่ในสภาไม่เคยมาเห็นไม่เคยมาหาประชาชนเลย เพราะฉะนั้นดิฉันบอกเลยนะคะว่าวันนี้การที่จะให้ประชาชนเลือกเนี่ย ไม่ใช่โปรไฟล์ดีแล้วก็อยู่พรรคอะไรนู่นนี่นั่น กระแสนะคะหรือกระสุนก็แล้วแต่มันไม่เท่ากับความจริงใจที่นักการเมืองต้องมีให้กับประชาชน นะคะ ส่วนกรณีที่มันเลือกตั้งที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วนะคะว่าดิฉันขอใช้คำว่า ใครที่ใช้คำว่าทักษิณสิ้นมนต์ขลังนั้นนะคะมึงนั่นแหละค่ะที่สิ้นมนต์ขลังวันนี้ทักษิณยังขลัง ขลังถึงขนาดที่เรียกว่าพวกมึงอยู่กันไม่เป็น ทุกวันนี้ดิฉันบอกว่าอ้าปากขึ้นมาก็มีแต่ทักษิณทักษิณกรณีชั้น14นี่ไง ถามหน่อยเถอะค่ะว่าบรรดาพวกที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องชั้น14เนี่ย นะคะประเด็นที่ฉันถามว่าประชาชนได้อะไรประเทศชาติได้อะไร นะกรณีนี้ก็คือมันเป็นความรู้สึกของคนที่แค้นฝังหุ่นแค้นส่วนตัวนะคะรู้สึกเสียดายรู้สึกเสียของที่ขับไล่มึงมาเป็นหูกี่ปีบางคนติดคุกติดตารางถูกยึดทรัพย์ล้มละลงล้มละลายไปเอาก็ใช่มึงทำผิดกฎหมาย แต่ในที่สุดคนที่มึงเกลียดคนที่มึงคิดว่ากำจัดเขาได้แล้วเนี่ยนะคะกำจัดเขาไม่หมด นะเดี๋ยวเดี๋ยวก็น้องเขยเดี๋ยวเดี๋ยวก็น้องสาววันนี้ลูกสาวขึ้นมาอีกมึงไม่อกแตกตายดิฉันก็บอกว่า แม่งก็เกินไปแล้วค่ะมันต้องอกแตกตายสิคะมันต้องช้ำใจตายเดียว ชั้น 14ดิฉันจะบอกเลยนะคะว่าเล่นกันถึงขนาดที่เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจริยธรรมแม้กระทั่ง อาชีพคนเป็นหมอเนี่ยนะคะที่ใครๆเขายกย่อง เพราะเป็นอาชีพที่ช่วยเหลือคนแต่หมอฆ่าคนก็ไม่ใช่ไม่มีค่ะมี เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าไม่ว่าอาชีพอะไรไม่ได้มีการไปการันตีหรอกค่ะว่าคนที่ทำอาชีพนี้จะเป็นคนดีแล้วคนดีในแบบที่มาไล่ล่ามาบดขยี้นะคะพยายามที่จะมาซ้ำเติม คนที่เขาได้รับ คือพูดง่ายๆไม่ได้รับความเป็นธรรมอ่ะ มึงก็ยังจะยัดเยียดความไม่เป็นธรรมให้เขาอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก เอาอะไรคิดคะและประเทศชาติได้อะไรกับชั้น14ไม่ทราบ กรณีชั้น14ที่ฉันถามว่ามันทำให้ประชาชนมีกินมีใช้ไหม ป่าก็บอกว่ารัฐบาลไม่เห็นทำอะไรเลย รัฐบาลไม่สามารถจะแก้ปัญหาอะไรก็เวลาที่เขาจะแก้มึงก็ขวางไง มึงนั่งอยู่เฉยๆให้เขาบริหารกันไหม Entertainment Complex วันนี้ยังไม่ทันได้อะไรเลย นะคะ มึงก็ออกมาคัดค้านกันแล้วจะพาพรรคพวกไปบุกสภาค้าน Entertainment Complex ใช้คำว่าจะไปค้านนะคะบ่อน ถ้ามึงจะค้านบ่อนมึงไปนู่นทุกเขตในกทมใน50เขตเนี่ยมีเขตไหนไม่มีบ่อนนะกูถามมึง เพราะฉะนั้นการค้านอะไรที่ถูกกฎหมายดิฉันก็งงค่ะ